วัยรุ่นเอลซัลวาดอร์ค่ะ ทิ้งงานก่อสร้างผันตัวเป็นครูสอนบิตคอยน์ค่ะ ยังจำได้ไหมคะว่า ประเทศที่ประกาศให้ใช้บิตคอยน์เป็นสกุลเงินของประเทศเนี่ยคือประเทศไหนคำตอบก็คือประเทศเอลซัลวาดอร์นี่เองค่ะ ซึ่งนอกจากนั้นแล้วค่ะ กระทรวงศึกษาของเขานะคะ ก็ยังออกหลักสูตร MI Primer Bitcoin ซึ่งเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin แบบฟรีๆ โดยไม่มี bias นะคะ ต้องบอกว่าด้วยหลักสูตรนี้ค่ะทำให้สามารถเปลี่ยนชีวิตของเจรันโด โมรานวัยรุ่นชาวเอลซัลวาดอร์ที่มีอายุเพียงแค่ 18 ปีได้เลยค่ะ โดยเขาได้กล่าวค่ะว่าแต่ก่อนค่ะเขาทำแต่งานก่อสร้างได้ค่าแรงแค่วันละ 6 ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าพอเขารู้จักกับ Bitcoin ค่ะ และเขาได้เรียนรู้หลักสูตรเรียนฟรีของกระทรวงศึกษานี้ค่ะ ก็ทำให้เขาเห็นโอกาสต่างๆ มากขึ้น และเมื่อจบหลักสูตรค่ะ เขาก็สามารถกลับมาเป็นคุณครูสอนเรื่อง Bitcoin ให้กับโรงเรียนเก่าของเขาได้อีกทีหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีจริง ๆ เลยนะคะ แล้วก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตค่ะ ประเทศไทยอาจจะมีหลักสูตรฟรี ด้านสกุลเงินดิจิทัลบ้างก็ได้ ก็คงต้องขอฝากความหวังไว้กับรัฐบาลชุดใหม่แล้วนะคะ